เอาละครับรถเข้าสู่ จุดสตาร์ทครับ แล้ว ปล่อยตัวด้วยสัญญาณไฟครับ ดูลูกเป็นไอดอลเออ ดูลูกเป็นไอดอล โอ้ยรถเอียงครับออกตัวมาแล้วเอียงขวาครับด้านหลังโอ้โหยังดีครับด้านหลังสติสัมปชัญญะดีครับยกแล้วเอียงตัวหลบครับ หมายเลขอะไรไม่รู้เมื่อกี้ฮะออกตัวแล้ว เสียหลักครับเอียงทางขวาดีครับไม่เกิดอุบัติเหตุครับต้องชื่นชมคันหลังเลยครับโอ้สติที่ดีมากครับ โอ้ย คุณแสงเดือนบอกว่าสู้ๆนะคะทุกคนเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ระหว่างนี้นะครับ Super Sport สี่ร้อย ซี ซี Open A Naked Touring มี
ครับ
Twin Scooter สองร้อย ซี ซี Open เอ
ครับ
และ Superbike ครับนำรถไปติด
ติดทรานสปอนเนอร์ครับด่วนเลย
เหลือค่าเพื่อนอยู่ในพิษถามยัง
ถามยัง
ถามว่าถามว่าติดทานยัง
ติด ติดทานยังเออตรวจทานยัง
อ่าตัวทานยัง
เออตรวจทานให้เรียบร้อย
เข้ามาแล้วก็ถามก่อนว่าติดคืนทานยัง
เออ หกสิบเจ็ดขึ้นนำครับมิสไมค์เวลเลอร์จากบูวาโดเรซิ่งทีมครับ ที่ตามหลังอยู่น่าจะเป็น สี่แปดแปดกฤษดาพรหมนิกรครับ เอ Big Bike การาดมิตรยนต์พัทยาบิ๊กวิงพัทยาครับ ล้อสี เขียวสะท้อนแสงครับท่าน
รายการนี้เป็นรายการสปอนเซอร์จาก Honda Big Wing อ่า
ครับผม
Honda Big Bike นะครับ
อ่าครับ
ที่นำพาลูกค้า
แล้วเสียบขึ้นมาครับจากในได้ไม่ได้ สิบหกครับพริตาเอา เนี่ยฮะ โอ้แต่เมื่อกี้แบบโหผมใจหายแล้ว
ไมเวลเลอร์ขี่แบบมีกระจกข้างนะครับหันมองข้างหลังตลอดเวลานะ
ครับ มองหลังตลอดเวลาครับดีครับ ไม้เวลเลอร์เดี๋ยวขี่เสร็จวนออกก็ touring ต่อได้เลยนะครับขี่เที่ยวระยองนะ
ใช่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเขาลงต่อรุ่นซูเปอร์ไบค์
ครับ หมายเลขสิบหกครับพริกต้าเอากำลังถูกกดดันจากปิยากรพิมพาจาก อี แป๊บ Racing ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยตอนนี้พลาดกันไม่ได้เลยเพราะรถไม่ห่างกันเลยครับ อยู่ในพิกัดระหว่างที่ว่าใครพลาดเปลี่ยนเกียร์ผิดสับเกียร์ว่าวโดนแน่นอนครับโอ้โหแม่ไมค์เวลเลอร์ครับหมุนหันหลังไม่มองเลยครับ โอ้ย
มันดังเสียงมันลั่นอยู่ข้างหลังนะฮะ
สี่แปดแปดก็เหมือนแฟนเก่าที่ไม่จากไปหันไปเมื่อไหร่ก็เจอ
ต้องบอกก่อนว่ากฤษดาพรหมนิกรนี่คือ ซี บี หกห้าศูนย์นะฮะ
ครับ
ข้างหน้าเป็น ซี บี อาร์ พัน อาร์ ตัวนกแก้วนะครับ
เอ่อ
รถคนละคลาสกันเลยนะฮะแต่ตอนนี้
กฤษดา กฤษดา
บี้กันอยู่นะฮะ
มิน่าละทางตรงหนึ่งทิ้งยาวเลย โอ้โห
รุ่นนี้เป็นรุ่นของ Honda Sponsor หมายถึงว่าใครที่ใช้รถ Honda
อ่า
เป็นทรงสปอร์ตหรือเป็นทรง Naked ก็แล้วแต่นะครับสามารถขับขี่ขับแข่งได้ในรุ่นนี้
ครับ ร่วมแข่งขันได้แต่แต่บอกตรงๆเลยนะครับกฤษดาพลวิกรนี่ถ้าขี่แปะโบพันได้อย่างนี้ไม่ธรรมดานะครับ
ครับผมระยะห่างตอนนี้อัปเดตมาล่าสุดอยู่ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง นะครับ ทิ้งไม่ถึงวินะฮะ
เอาแล้วครับ
ก็คืออยู่ประมาณสามช่วงคันรถ
แล้วเสียบ พยายามเสียบลายในมาอยู่ตลอดเวลานะครับสำหรับปิยกรพิมพานะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าคันหน้านะครับพี่ต้าเอานะครับขี่ racing line ไม่ดีเนี่ยโดนแน่นอน
นี่ครับ มาแล้วครับ
หนึ่งสองสามสี่ครับขี่ไล่กวดกันเลยครับ
ซีบีอาร์พันอาร์อาร์ กับซีบีหกห้าศูนย์นะฮะ
ในขณะที่ทุกคน กำลังเข้มงวดกับการแข่งขันอย่างเบลตายสมบัติโพธารินครับกำลังรักษาถ้วยอันดับที่ห้าไว้อย่างเหนียวแน่นครับ พี่บัตรบอกว่าขอแค่มีถ้วย ได้ประกอบร่างแล้ว
ใช่ จะได้ไม่แหว่งนะฮะ
เพราะพี่บัตรมีถ้วยหนึ่งใบจากสนามที่แล้ว
มีแล้วฮะ
ใช่ต้องได้คนละถ้วย ต้องได้ถ้วยในสนามนี้หนึ่งใบถึงจะประกอบเป็นถ้วยใหญ่ได้
ถูกต้องครับ
ฉะนั้นแล้วคุณวัชระกังหวดครับอย่าแซงพี่บัตรนะครับเดี๋ยวพี่บัตรอกหักเลยนะ เอไมค์เวลเลอร์ขี่แบบนี้น่าจะเป็นห่วงนะครับเพราะว่าหันมองหลังอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับอันตรายนะครับ
มายัง
มายัง
มายังหันมามองมามายัง
มาแล้วมายัง จริงๆเนี่ยเนี่ยฮะโอ้โหมิสเตอร์ไมค์เวลเลอร์
นี่ครับเวลาเบรกนี่เขายกตัวขึ้นมาสูงนะฮะเพื่อที่จะให้ใช้รถ
ครับผม
ลมใช้ลมในการเบรกด้วยนะฮะ
ปิยกรพิมพาก็พยายามจะในในพันอาตรงนี้ครับ แหละฮะ เอาละครับ สี่สิบสามขึ้นแล้วครับ ปิยกรพิมพา ปิยกรพิมพา กำลังจะเสียบขึ้นมาไม่ได้ครับ เดี๋ยวมาดูในโค้งครับ
เหลืออีกสี่ lap นะครับเหลืออีกสี่ lap สำหรับ Honda ครับนะครับ รุ่นต่อไป Super Sport สี่ร้อย ซีซี Open A นะครับ Super Sport สี่ร้อย ซีซี Open A เตรียมตัวเลยนะครับ
ถ้าเป็นสนามที่มีทางตรงยาวๆอ่ะ ยังไงก็สู้ไม่ได้แต่สนามพีระเป็นสนามที่เป็นโค้งสั้นเป็นสนามที่ใช้แรงการขับขี่มาก
ใช่ครับแล้วก็เป็นโค้ง High Speed เรียกว่า ร้อย อาร์ เนี่ยจะเป็นโค้ง
ร้อยอ่ะ
High Speed ที่ต้องใช้ตัวในการถ่วงออกมาข้างนอกนะครับ แล้วต้องคันเร่งต้องเปิดตลอดนะครับ
ครับ
ถ้าปิดปุ๊บก็กลิ้งนะฮะ
นิ่งครับกิ้งครับ เนี่ยฮะร้อยอาตรงนี้ครับ ทำให้ตัวพันกับหกร้อยนี่หนีกันไม่เยอะนะห่างเวลาไม่ขาดครับ
หนีกันไม่ขาดครับจะมีช่วงหนีขาดแค่ก่อนป้ายสิงห์เท่านั้นเองครับ
ทางตรง ใช่ เอาละครับ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคู่ครับหก หกร้อย อาร์ อาร์ กับ หนึ่งพัน อาร์ อาร์ สู้กันนะฮะ หัวแถวจะเป็น หนึ่งพัน อาร์ อาร์ ตัวเก่ากับ ซี บี หกห้าศูนย์ นะครับ
ปิยกรกำลังจะแซงฝรั่งแล้วครับจะแซงฝรั่งขึ้นมาข้างหน้า
ตอนนี้เป็นคู่ของฝรั่งกับคนไทย
โอ้
โอ้โอ้
ย
นี่ครับนี่คือการขี่แบบเต็มแทร็กนะฮะ
ข้างหน้านี่เป็นฝรั่งกับคนไทย
ฝรั่งกับคนไทยข้างล่างเป็นคนฝรั่งกับคนไทย
ฝรั่งกับคนไทยเคยดูอยู่ครับเคยดูคลิปแบบนี้อยู่ที่มีฝรั่งกับคนไทย
อ่า
ครับ
คนไทยตัวเล็กหรือคนไทยตัวใหญ่
คนไทยตัวเล็กฝรั่งฝรั่งฝรั่งตัวใหญ่
อ๋อคนไทยตัวเล็กอ๋อ เป็นนางสยองขวัญใช่ไหมแทงกันเลย
ใช่ครับ Asian Asian Dairy คือกฤษดาพลนิกรเนี่ยต้องบวกไปเยอะๆฉะนั้นแล้วอันตรายอยู่เหมือนกันนะครับ
อ๋อ
แล้วหันไปมองครับไม่เจอเพียงแต่เอาหันไปมองปิยกรไม่เจอ
อ้าว นี่ครับจุดเปลี่ยนมาแล้วครับจุดเปลี่ยนมาแล้วครับ
และปิยกร
ไมค์เวลเลอร์นะครับข้างหน้าน่าจะติดนะฮะ ตอนนี้เป็น จะติดไหมครับต้องดูครับ ถ้าติดนี่โดนกฤษดาพรหมนิกรเสียบแน่นอนครับ
เพราะว่ารถน็อกรอบอยู่ อยู่ด้านหน้าครับ สิบหกเสียบเข้ามาแล้วครับ สิบหกโดนไปแล้วครับโทษทีครับปิยากรพิมพาตอนนี้ขึ้นมาอยู่แล้วนะครับแซงเพียงท่าเอาไปเรียบร้อยแล้วครับ ชื่อก็อาจจะอ่านว่าเพเอ็กต้าก็ได้นะกฤษดาพรหมนิกรและปิยพรพิมพาครับปิยกรขึ้นมานำแล้วครับตอนนี้ ยาวๆครับ
เริ่มยืดแล้วครับเริ่มยืดแล้วครับเกาะไม่ติดแล้วครับน่าจะติดจังหวะที่
กฤษดากฤษดาหมดแรงครับ <laughs> โอ้นี่ฮะ
ห <laughs> มดแรง
ผมชอบไมค์เวลเลอร์เวลาลงโค้งพันนานะแล้วต้องแบบชะโงกดู มันเป็นทรงของนักล่าเลยครับที่แบบ ชะโงกตัวไวอ่ะ
นะครับลายนี่เหมือนเดิมเลยนะครับสำหรับไมค์เวลเลอร์นะครับต้องบอกก่อนว่าอันนี้อายุมากแล้วแต่ว่าถ้าถอด racing suit ออกมานี่คือกล้ามอย่างแน่นนะฮะ
ล็อก นี่ครับหกสิบเจ็ดครับนำยาวๆครับในรุ่นนี้สำหรับ เอ้าแกว่งๆนะ <laughs>
รอบสุดท้ายครับโค้งสุดท้ายรอบสุดท้ายเข้าทางตรงแล้วนะครับน่าจะไม่พลาดครับไมค์เวลเลอร์
นี่ยกครับ
โอ้
The winner โอ้ยครบแล้ว
ยกโชว์ ยกยกเบาเบาพี่เบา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 
เบาพี่เบา
อันดับสองครับ ยังไม่มา
สี่แปดแปดครับกฤษดาพรหมนิกร
สอง
อ่า
และอันดับสามครับ
เรียก
ปิยกรพิมพาครับและอันดับสี่ครับ
พี่สมบัติครับพี่สมบัติเข้าไหมฮะ
อันดับ
พี่สมบัติอยู่
สมบัติครับ
สี่
ไหนครับ
ทุกคนลุ้นลุ้นลุ้นพี่สมบัติ
ถ้วยรางวัลถ้วยรางวัลคุณจะประกอบร่างได้ไหม
พี่สมบัติมาแล้วครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอ้าว
ไม่ใช่รถ
พี่บัตร
พี่สมบัติไปไหนฮะ
รถล็อกรอบรถรถล็อกรอบรถล็อกรอบ
พี่บัตรพี่บัตรมาไหม
รถล็อกรอบมันหนึ่งแลบ เฮ้ย
พี่สมบัติไปไหนฮะ
เอ
นี่มาแล้วครับเ
เ
้
ย้
อ
ยถ้วยประกอบร่างได้ไหม
เมื่อกี้มันลดน็อกรอบมันยังไม่ครบเจ็ดแลบไงไม่ครบเจ็ดแลบไงอ่า
เอาละครับกลุ่มต่อไปนะครับจะเป็น Super Sport สี่ร้อย ซี ซี Open A นะครับปากทาง pit เปิดแล้วนะครับ นำรถไปปากทาง pit เลยนะครับมีเวลาห้านาทีถ้วนนะครับ จับเวลาณบัดนาวนะฮะเราจะปิดปากทาง pit เวลา ยี่สิบ อ่าเราเปิดปากทาง pit ยี่สิบปิดปากทาง pit ยี่สิบห้านะครับมีเวลาห้านาทีเท่านั้น นำรถมาเลยครับ
บูชาติชายบอกว่า พี่พี่สมบัติเขาออกจุดสตาร์ทสุดท้ายนะมาถึงที่ห้าก็สุดยอดแล้วนี่เป็นไง
คุณบูคุณบู
อ้าวก็แน่นอนครับเขายอมไม่ได้เขาสะสมสะสมโพเดียมไว้แล้ว
เออ อ๋อ เข้าทิพย์หลานสาวลุงเอกคนไหนวะพี่ปิยกรเหรอ
สะสมโพเดียมไว้แล้ว
อ่าไปเจอกับพิมพา
อ๋อเหรอหลานอ๋อผู้หญิงเหรอ
หญิงไง
จริงมาก
เออ
สุดยอดขนลุกเลยว่ะ
ไปไปห้องน้ำมานะครับเดี๋ยวเมื่อกี้เขา
เสียงดังสนั่นเมือง สี่ร้อยแรงจัดเดี๋ยวเจอกันสี่ร้อยรุ่นต่อไปครับรับรองว่ามันสะเทือนแน่นอน
ไม่ แค่พี่บัตรมีถ้วยไปประกอบร่างก็ดีใจแล้วพี่
ครับเพราะพี่บาทเขาเหมามาสามสนามแล้วนะครับ
กลัวมันไม่เว้าไงเออพี่บัตรต้องเหมาให้ได้สามสนามกลัวถ้วยมันจะเว้า
นี่ไปสองรุ่นไม่ได้ทุมาได้รุ่นนี้เกือบตาย
เออเกือบ
เดี๋ยวแหว่งนี่แย่เลย
เหนื่อย
เออถ้าแหว่งก็แย่เลย
เป็น
ได้ถ้วยสนามหนึ่งแต่ถ้วยสนามสามสนามสองไม่มีนี่แย่เลย
ไม่มีทีนี้ขับไม่ได้เอง
โอ้ยเพื่อนเพื่อนบอกพอแล้วที่เหลือกูไม่ขี่แล้วกูพักแล้ว
คุณ คุณจะให้คุณพี่บัตรแบบนั่งกินกาแฟแล้วหันมามองนี่มันแหว่งเพราะอะไรวะอย่างเงี้ยเหรอเป็นตาบาปในชีวิตแกเลยนะ
โอ้โห อย่างน้อยก็ทำได้แล้ว
นี่ทำได้แล้วพี่บัตรเยี่ยมครับ
ทำได้แล้วครับยินดีด้วยครับกับคุณสมบัติโพธารินนะครับ
ยินดีด้วย
โอ้ยเสียงสี่ร้อยมาแล้วครับสี่ร้อย
สามารถประกอบร่างได้แล้ว
ในคลาส A ครับ Open คลาส A ครับสี่ร้อยบอกเลยรุ่นนี้เดือดครับ
ทีมงานเร่งมือนะครับทีมงานของคลาสสี่ร้อย
เดือด
เอ นะครับเร่ง
เดือดเลย
เดือด
มือนะครับ
บอกเลยรุ่นนี้
เพราะว่าตอนนี้เป็นตอนที่อุณหภูมิสูงที่สุดในสนามพีระแล้วครับ
และปากทางพิษจะเปิดอีกแค่สี่นาทีเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นทีมงาน ของคลาส สี่ร้อย Open A นะครับรีบดันรถออกมาจากพิษและไปที่ปากทางพิษ
สี่ร้อย ให้ไวเลยครับ